ทำความรู้จักกับบูม สหรัฐผู้คว้าแชมป์ The Star Idol คนแรกของเมืองไทย บอกได้เลยว่าหล่อเหลาความสามารถครบเครื่อง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันในรายการ The Star Idol เมื่อคืนวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตจากผู้ชมมากที่สุด จนสามารถคว้าแชมป์ The Star Idol คนแรกของเมืองไทยไปครองได้นั้น นั่นก็คือหนุ่มบูม สหรัฐหนุ่มหล่อเสียงดีวัยเพียง 17 ปีเท่านั้น ต้องบอกได้เลยว่าหนุ่มบูมนั้นคือตัวเต็งมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการชนะในครั้งนี้จึงไม่มีใครค้านสายตาแต่อย่างใด และนอกจากหนุ่มบูมจะมีหน้าตาอันหล่อเหลาแล้ว ความสามารถของเขาก็ครบเครื่องอีกด้วย สำหรับในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ ประวัติ บูม สหรัฐ บูมมีชื่อจริงว่าสหรัฐเทียมปาน เป็นผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 7 เวที The Star Idol หนุ่มมัธยมศึกษาตอนปลายจากกรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2547 ปัจจุบันอายุ 17 ปี ทางด้านการศึกษา หนุ่มบูมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหอวัง บูม สหรัฐมีความใฝ่ฝันอยากเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กๆ และเข้ามาตามความฝันบนเวที The Star Idol ซึ่งเวทีนี้บูม สหรัฐได้โชว์ศักยภาพความเป็นศิลปินออกมาได้อย่างน่าทึ่งในทุกรอบการแข่งขัน ทั้งการเต้นการร้องเพลง และโดยเฉพาะเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะกดใจคนดูทุกครั้งที่โชว์บนเวที รวมถึงเสน่ห์ความเป็นตัวตนในแบบของเขา ส่งผลให้บูมใช้แววความเป็นสตาร์ที่โดดเด่น เอาชนะใจแฟนๆ และคณะกรรมการไปอย่างท่วมท้น จนคว้าแชมป์ The Star Idol คนแรกของเมืองไทยไปครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม นอกจากความหล่อเหลาที่เป็นเสน่ห์ของบูมแล้ว เมื่อเข้าไปส่องในโลกโซเชียล ทั้ง IG และ Facebook ก็จะพบว่าบูมนั้นยังเป็นคนตลกอีกด้วย มีความสนุกสนานและเต็มที่กับทุกบทบาทที่ได้รับ อย่างเช่น การแต่งหญิงเจ้าตัวก็จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม และ inner ในการถ่ายรูปก็มาเต็ม การันตีได้เลยว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีความสามารถรอบด้านจริงๆ